สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นและมาอยู่ในรายการ
หยิบยืมรีแอ
หยิบยืม react
ค วันนี้มาถึงคู่จิ้นที่
เอา
อือหือ
แบบทุกคนแบบขอเยอะมาก
อื
คู่จิ้นแบบเขาบอกน่ารักน่ารัก
ม
อืม
นั่นก็คือ
เบลลี่เซ็ง
บิลลี่เซ็งนั่นเองค่ะมาแล้ว
จากซีรีส์อะไรนะ
แอบหลงรักเดอะซีรี
แอบหลงรักเดอะซีรีส์นั่นเองค่
ส์
เลิ
ะ
ศงานไปดูเลย
ไปดูเลย
ไปแล้วเริ่มเลย
นี่ของเลย
หุ่นดีเนาะใครก่อนเนี่ย
ทรงเทคโคตรดีเลยอ่ะ
จริ
ดีอ่ะ
ง
ทรงแบบ
ทรงคือแฟนตาต้าได้เลยอ่ะ
เออ
แต่ก็บ่ได้เขาคู่กันไงเออ
เออเราก็จะเป็นของเซ้งอะเนาะ
ใช่ ต้องเป็นของเซ็ง
น่ารักมายิ้มด้วยกันก็ยังมีแบบ
เท่านั้น ใช
อืม่ อืม
อุ้ย
จะจับ
อุ้ย
ถึงจะจับ
วืดวืดเหรอ
มันน่ารักมากเลย
อุ้ย
เออ
ก็ให้จับแล้ว
ดี เขินอ่ะ
วืดน่ารักมาก
ทุกคนต้องไปดูซีรีส์นะ
เอ
ใช
ทำไมเขาน่ารั
อ
่
กจังเลย
แล้วมือเซ้งอยู่ต่ำไหม
อืม ก็เหมือนจะจับไงแต่ทีนี้แบบ
ใช่ไหม
เสียงเอาขึ้นมาก่อน
อืม
อืม
น่ารัก
อืม
เขาเรียกให้เซ้งเหรอ
นี่
เอ้ย
โอเค
แสดงความเป็นเจ้าของ
โอเค รู้เรื่อง
ดึงไปก่อน
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ว่าของใครดูด้วย นะจ๊ะ ดูด้วย
ดูด้วย
ว่าของใคร
จริง
แค่เรียกเอง
ใช่
เออเกาะคอเลยเกาะคอเลยแสดงความเป็นเจ้าของ
อืม
ใช่
ดีอ่ะ
ดี
เออ รู้ feel แฟนเวอร์
จริง
น่ารักจัง
อ๋อ
Oh my god
ซบกันด้วย feel แฟนมาก และเซ็งคือตะมุตะมิน่ารักนะ
ใช
อุ้ย่โมเมนต์หนึ่งใบก็คือฟังอยู่นะ
เลิศเหรอ
อืม
โอ้
ต้องมีต้องซบ
ด
น่ารั
ี
ฟิลแฟนเนาะ
ก
จริ
แฟนมาก
ง
อันนี้คือเขาถ่ายหรือว่าชุดที่เขาแบบไปใช้ชีวิตประจำวันเขาเรียน
อันนี้น่าจะเป็นไปถ่ายรายการไหม
น่าจะไป ถ่ายรายการหรือเปล่า
เพราะวันนี้ก็ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ใช่
น่ารักเนาะตัวติดกันไม่ไหว
ตั้งแต่ซีรีส์จบอะไรเงี้ย
ใช
จริงตัวติดกันเวอร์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 
่ เบอร์เบอร์เบอร์
เฮ้ย
ทุกคนช่วยด้วย ลุงก็ใกล้แล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
ความขาสั้น
อุ้ย
ความหยิก
เอ อใส่เสื้อก็หยิกไปเลย
ฟ้องกางเกง
ได้เดินกับใครคนไหนฉันจะไม่ยอมไป เอา
ห่วงไม่ได้
ไม่ถ้าห่วงอ่ะไม่ต้องแผ่นกล้องลงไป
อ๋อใจมันไม่ค่อยดี
ทุกคนช่วยด้วย
ทีหลังอย่าใส่มานะหยิกซะเลย
มันวูบมันวาบเออมันวูบมันวาบ
เอา
ที่หลังอย่าใส่มานะ
เอออุ้ยเหรอเอ้า
เออน่ารัก
เฮ้ย
สร้าง moment แล้วนะ
เฮ้ย คิมิโนโตะ
บ้าน่ะตาตาเม
เลิ ศ
เว้อ
เออ
ไปดีกว่า
อย่าบอกนะว่า
อุ้ยแกของขวัญเหรอ
เซ็งอยู่ในนี้
จริงเหรอ
เอาก็จะเปิดก็คือหายใจไม่ออก
อืม
ของขวัญที่ดีที่สุด
มึงจะให้แฟนเลยอะ
เออ น่ารัก
ไอ้บ้า
อ๋อ
ขอแบบนี้สักกล่อง
กูจะให้ใครไปอยู่เลยนะ
เออเอาจูนเข้าไปอยู่ไหมล่ะ
เออว่ะ
อืม
ฟ้า
มึงเป็นตัวเล็กแต่ดอยให้พิมพ์เหรอ
แล้วฉันจะมี moment แบบนี้บ้างไหม
ม
อยากมีไหมอียากมีไหม
อยากมี
เอา
แต่ระบุ
ไม่ได้
ไม่ได้ระบุชื่อไม่ได้เพราะว่าเขาเกิดวันที่5เดือน7
อืม
เออ
2003
ก็เพิ่งผ่านอ่ะเนาะ
มึงผ่าน
เพิ่งผ่านไป
เพิ่งผ่าน
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงน้องแพ้
อ๋อวันที่ 5 เดือน 7
พรุ่งนี้
อ๋อ
พรุ่งนี
อ๋อไปงานก่อน
้
ไปงานก่อน
เพื่อนกูไปงานก่อนลืม
อ๋อเกิดวันเดียวกับแฮนนา
ขึ้นต้นด้วยอะไร
Yeah
ไม่มีอะไรอ่ะไปต่อ
อ๋อ อาไปจ้า
น่ารักอันเนี้ย อุ้ย
อุ้ย
ชอบมาก
อุ้ย มึง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะ
อุ้ย
อืม
อุ้ย
อุ้ย
จำได้เลย
หอมแหละ
อุ้ย
เออ
มึงทำไมชายชายมันดีขนาดนี้อ่ะ
เออน่ารักอ่ะ
ว่าดมเสื้อกันด้วยว่ะ
อืม
จริง
แล้วเต้นดุกดิกดุกดิกอยู่ข้างหลังอ่ะ
มันดื้อ
โอ้ยน่ารักว่ะ
ไอ้ดื้อของพี่
ไอ้บ้าเอ้ย
ไอเซ็งเอ้ยวะสันไอเซ็ง
อืม
เออ
เอ้ย เอ้ย
อืม
กระดุมน้องเซ็งไม่ทำงานอีกแล้ว
เฮ้ย
กระดุมไม่ทำงาน
ไม่มีค่า
อุ้ย
เฮ้ย
ทุกคน เขามีหน้าที่ตี ถอดอะไรดีแล้ว ชอบพี่ชอบ
อุ้ยพี่ชอบประสัน
ไม่เอาไม่ชอบชอบชอบ
แบกมันเกิน
น้องเซ็งน่ารักจังเลย
อุ้ย แล้วนั่งใกล้อะไรขนาดนั้น
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้
มึง
กูว่าใช่
ไม่ได้ใส่ดีแล้ว
กูว่าใช่ กูว่าแฟนกั่น
ใช
อืม
กูว่าแฟน
แนบชิดอิงอ่ะนี่แนบชิดอิงกาย
จริง
กูว่าแฟนกูว่าแฟนกูว่าแฟนเอาอะไรมาพี่น้อง
ฉันว่าใช่ฉันว่าใช่
เออฉันว่าใช่
ฉันน่ะ
ฉันว่าใช่
ฉันด้วยนะ
ฉันก็ว่าใช่
ฉันก็ว่าใช่
อืม
ใครว่าใช่ก็คือใช
แต่ว่าใช่
่
ใช่
ใครว่าใช้ก็คือใช้
มันก็คือใช่แหละ
ใช
อืม
เออ
่
อ้าว
เออ
เอ้า
ไม่ป้อนเราเมื่อกี้เนี่ย
มันเขาไม่ป้อน
รอติดตามพรุ่งนี้จะได้กินปลาหมึก
ทุกคน ด้วยความที่จริงๆอ่ะเราต้องบอกว่าด้วยความที่ไม่อย่างว่า
โอ้
โอ้
ย
ย
เราเล่น
ทำไมวันนี้ความรักมันเต็มจอจังเลย
ไม่ป้อนเรา
หวานเนาะ
ไม่ให้กินเองแต่ป้อนเอง ตายตายตายได้
ตายจริง
ตาย
เลยตายได้เลยนะไหนแค่ป้อนปลาหมึกทำไมมันต้องน่ารักขนาดนี้วะ
ตาย
จริง
อุ้ยปูบ่าวเอ้ย
เออ
เออ
คุณข่าเอิญ
ค่ะเลย
เอิญ
การที่ ให้เราทำ
หืม
ออกมาได้เต็มที่
ยากนะ
จริงหรือเปล่าเวอร์
โอ้ย
อืม
แล้วมือน้องเล็ก
แค่เกี่ยวก้อยอ่ะ
รู้โพเลยอ่ะ
แล้วมือเล็กมาก
มึงแค่เกี่ยวก้อยอ่ะเขานั่งนิดเดียวก็เนาะ
จริ
ขอให้จับกันสักนิด
ง
น่ารักอ่ะ
จริงน่ารัก
ไอ้บ้าเอ้ยน้องแบบเซ็งแบบตะมุตะมีน่ารักมึง
จริง
ตัวเท่านี้
ตัว 3 เซน
นอ ตัว
ตัวเล็กแหละ
สา น่ารัก
แล้วก็คุณย่าถามว่าสะใภ้อ่อนสะอาดคือใคร สะใภ้อ่อนสะอาดคือใคร แล้วผมก็เอารูป น้องเซ้งให้ดูย่าบอกว่าเออคนนี้น่ารักดีนะ
อืม
ย่าบอกแค่นั้น
นี่น่ารักมาก
แล้วก็คุณย่าถามว่า
ก็จบแล้วว่าใครเป็นสะใภ้อ่ะ
ก็รู้เลย
โอเค
โอเคยกขันหมากละ
โอเค
ไป
น่ารักย่าบอกน่ารัก
รู้เลยเออ
ถ้าคุณย่าชอบก็ลุยเลยจ้าเอาเลยเดินเลย
อืม
ขันหมากมาตั้งที่หน้าบ้านละ
น่ารักเนาะ
น่ารัก
อ้า
โห
อืม ไม่ทำงานหรอคะ ไอ้นุ้ยไม่ทำงาน
เฮ้ย
อืม
พูดว่าอะไรอ่ะ
ปิดไว้ให้ติดเหรอ
อืมห่วง
ห่วง
หัว
อืมชงห่วง
โอ้แต่บิลลี่ขาวมากเลยอะ
มีข่าวมาก
เขาเขามา
เข้ามาก
ในซีรีส์คือที่สุด
ในซีรีส์คือ the best of
แพ้ตั้งแต่แบบ
the
เลิศ
ปังใช่ไหม
เลิศ
ปัง
มันต้องดูใช่ไหม
ใช
ใครยังไม่ดูไปดูเลย
่
เริ่มเลย
จริงไม่งั้น
เริ่มเลย
พันไม่ไปเกาะแกะ
อืม
ในซีรีส์ในซีรีส์
ในซีรีส์
มันเลิศว่ะสาวพันธุ์เนี่ยมันเลิศว่ะ
เออ เออ
อืม
อืม นั่งใกล้กันมาก
อืม
ว้าย
โอ้
โอ้
น่าธรรมชาติกันมากเลยอ่ะ
อุ้ยหน้าใกล้กันมาก
เพลงนี้อ่ะ
เพลงนี้ตั้งแต่สมัยแบบ
กูบอกเลยว่าแฟนคลับตอนนั้นกูว่าตุย
ฉันว่าอีแฟนคลับที่ถ่ายอยู่คือ
ขีด
ขิด
ผิดกูบอกเลยตุย
ขีด ละลายไปกับปูนคอนกรีตไปเลยจ้ะ
จริง
จริง
อีพวกสาววายที่นั่งอยู่น่าจะตายตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อืม
moment แบบต่อหน้าต่อตา
ตุย
ตุ
อืม
ขนาดเราอยู่หน้าจอ
ยคือขิด เราดูผ่านหน้าจอเรายังขิดเลย
แค่นี้แบบตุยเลยอ่ะ โอ้น่ารักเนาะ โอ้ยปีบาวเวอร์
ที่สุด
อืม
อุ้ย
กำลังจะ
เออ เป็น feel แบบ
อย่ามาจ้า
อื
อย่ามาจับของฉัน
ม
เขาคือคนของฉัน
เลิศเนาะ
เลิ
เลิศ
ศ
ชุดใหญ่เลย
number one เวอร์
จร
ห่วงแรงิว่าอย่ามาจับไง
ง
อืม
น่าจะเป็นรายการเมนก่อนเข้านอน
อืม
อ๋อก็พิธีกรเนี่ยพี่
เพราะว่ามีหมอน
ใช
ก็พี่ชื่อพี่อะไรนะ
่
พี่คิมกับพี่อะไรสักอย่างนี้แหละเอัอ
เออเขาบอกอย่าจ บไม่ให้จับอะเนาะ แล้วดูพี่นั่งเรียบร้อยมาก
อืม
จริ
เออ
หรือพี่นั่งเรียบร้อย
ง
ลุคคุณชาย
มาก เออมันเลิศ
มันรอด
เลิศ
ช่วงนี้อากาศข้างนอกมันอบอ้าว เวลาเราไปข้างนอกที่ไหนมันก็อบอ้าว แต่คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าอยู่ข้างผมอ่ะไม่อบอ้าว
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
หยอดไปหนึ่ง
อุ้ยน่ารักมาก
โอ้ย
เอ
ตายไหมล่ะ
ช่วงนี้อากาศข้างนอกมันอบอ้าว
เหริน
โดนหยอดไปก็เขินสิ
หยอดละหนึ่ง
เตอเก่งเนาะ
น่ารัก
ตาเป็นไร
กีด
นี่
จีบแฟนตัวเอง
มันฟิน
พอมาดู moment อะไรแบบนี้อยากกลับไปดูซีรีส์เรา
จบแล้ว
จบแล้ว
ฟันหนูเหรอ
อืมฟันหมู เขินละเขินละ
แทนตัวเองว่าหนูด้วย
มืออ่ะ
จะต้องแบบว่าไปเกยน้องอะไรตลอดเลยเนาะแบบชอบแบบ เนี้ย
เอา คือมันไม่มีอะไรจะพูด
มันก็อะไรที่เป็นน้องมันก็น่ารักหมดแหละ
โอ้
ความน่ารักมันก็ต้องเป็นของน้อง
จริง
ใช่
เนาะ
ชอบฟันหนูเหรอ
เขาแค่เรื่องหนูด้วยเขาว่าหนูแล้วทวยหมดเลยนะดูสิไม่ว่าจะคู่ไหนเขาว่าหนู
จริงแล้วแทนตัวเองว่าหนูนี่คือน่ารักที่สุด
หนูตอง
ว้าย อันนี้ไม่น่ารักค่ะน่าเกลียด
อันนี้น่าจะเป็นเชือกตอง
แต่บ้านกัดแรงมาก
เลิศเลิศมาก
อุ้ย ดูได้คนเดียวไง
เขา
ห่วง
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง
ก็มาได้เลย
ไม่ได้เลย
ได้เด้อ
นิดนึงนิดนึงแค่แบบแค่จะจับมันก็ไม่ได้แล้ว
เออ
เขาห่วงอะเนาะมันพี่น้องอะไรเขาห่วงขนาดนี้ เออ ตาย
บอกเลยว่าถ้าแบบ มองหน้ากันใกล้ๆแล้วมันน่ารัก
ดี
มันรีดูมา
กบิลลี่แบบ
ก
บิลลี่ดีมาก
เบลลี่คือดีมาก
บิลลี่ที่เป็นรถน่ะเหรอ
โอ๊ย
หรือพี่บิลลี่
พี่บิลลี่นี่
อืม
แล้วแบบชีวิตจริงพี่เขาชอบเต้นด้วยนะเขาเบอร์เต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เลิ
ใช่
ศ
ตาตา follow IG อยู่
นี่ ชุดในที่แสดงปะ
ใช่เป็นชุดในโรงเรียน
คอสเซอร์แบบยูนิฟอร์ม
ใช่ เป็นยูนิฟอร์มของschool high school
เออ
high school อย่างเงี้ย
ชุดในเรื่อง
เออ
น่ารักเอาสิ
อุ้ย
ว่าน้องอยากดูซิกแพค
ไม่ให้ดูเลยอ่ะ
แล้วก่อนจะเป็นซิกแพคอ่ะมันต้องเห็นอะไร
โอ้ย
เห็นหน้า
มันเลียวอะไรขนาดนี้อะ
ขอดูมั้งได้ปะ
ขอดูได้ด้วยได้ไหม
อยากดูซิกแพคว่ะ
อยากดู
จูนจะเปิดให้ดูเหรอ
เฮ้ย เปิดมามีแต่หัวนมหัวนมเลยนะเนี่ย
มีแต่พุงมีแต่พุง
อ๋อมีแต่พุงแต่พุงพุงพุง
โอ้ยเขินอ่ะ
เขินจูนเหรอ
โอ้ยดูดิ ดูเหรอ
ห่วงตัวหน่อย
เขินเลยเขินเลย
บ้า
ละถวยอะไรกู
ขอขอบคุณแฟนคลับที่ได้ถ่ายทัน moment นี้
ขอบคุณจริง
มันเป็นแบบ
น่าจะตั้งกล้องไว้ตลอดเวลา
ๆอืม
ไอ้บ้า
ตายบวกเลยตาย ถ้าเขาจะขนาดนี้อ่ะ
อืม
เออ
ว้าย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 
อุ้ย ออกสื่อเลยเหรอ
เฮ้ย
แล้วจับมือกันอีก
เขาจะดมหรือเปล่า
ว่าต้องมีแต่แล้ววะ
อืม
โดน โอ้ตาย โอ้ตาย
ฉันอยากมีคู่จิ้นบ้างอ่ะ
โอ้ตาย กูบอกเลยแฟนคลับรอบนี้กูว่าตายอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
กูตุยแล้ว
เกมอยากมีคู่จิ้นก็เป็นเกมตอง
เฮ้ย ตอง
เว้ย อุ้ย
เอาไปที่เจงต่อแล้วกัน
เฮ้ยจบปะ
รู้เรื่องเนาะ
จบปะ
ได้
ก็ไม่
ชัดเจน
ชนะเลิศ
เป็นเซ็ง
เออ
ไม่ได้ชื่อเซ็งก็ลำบากหน่อย
เออ
ข้อชัดเจน
ก็ชัดเจนรู้ไหมว่าพี่บิลลี่เสียงคล้ายใคร
ใคร
ปอนนราวิท
อืมเหมือน
เสียงจะโทนเสียง
โทนแบบแหบๆได้ปะ
เหมือนกัน
แหบๆใหญ่
ใช่
คนหล่อก็แบบนี้แหละ
โผล่หัว
โผล่หัว
โผล่หัวแบบนี้
อืม
เสียงแหบ
มึงเป็นผัวเหรอ
แหบก็แบบแหบ
งั้นกูขันคอได้ปะ
อันนี้ผัวนี่เมีย
อะไรอะพี่
ไปหมดแล้ว
กำลังฟินเลย
สนุกเลย
แต่จริงอ่ะพูด moment เขาเยอะนะ แต่พอเราไปหามันเป็น moment ซ้ำแล้วแบบบางเขาที่เราไม่สามารถที่จะบันทึกได้เราก็ไม่สามารถเอามาได้เนาะแต่ถ้าสำหรับใครที่มีก็สามารถส่งมาให้เราได้เพราะว่าเราก็หาแบบเต็มที่เพราะว่าแบบบางอันมันซ้ำเนาะเราก็ไม่ได้อยากจะมาเอาอย่างนี้เนาะสำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถส่งมาทาง TikTok หยิบ Production หรือว่า IG หยิบ Production ส่งมาได้เลยจุกๆเราได้ทำให้เนาะ
ใช่แล้วก็ขอบคุณ account ที่แบบว่าทำ moment มาให้เราได้เสพ
ใช่
จริงน่ารักมาก
ขอบคุณทุก account เลยนะคะ
โดยรวมคือเขินจริง
จริง
เรียวเวอร์
เรียวเวอร์
น่ารักมาก
ใช่แล้วนี่ตั้งแต่ซีรีส์จบนี่ก็ไม่ค่อยได้ติดตามผลงานเขาเท่าไหร่เห็นแต่แบบผ่าน IG อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอกลับมาย้อนดูอยากกลับไปดูซีรีส์แบบ
ใช่เดี๋ยวต้องกลับไปดูซีรีส์ใหม่
ใช่แต่เดี๋ยวย้อนไปดูอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปดูด้วยดีกว่า
ใช่ก็
ฉันจะไปดูสาวพันธุ์ด้วย
เออสาวพันธุ์ด้วย
แกเตรียมหยุมหัว
เตรียมหยุมเลย ถ้าแบบว่า คุณผู้ดูเหรอ
คุณผู้ดู
ถ้าดูซีรีส์แอบหลงรักแล้วอยากรู้ความรู้สึกว่าถ้าเห็นแบบพันแสดงอ่ะ
ยังไง
ยังไง
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา
อยากหยุมหัวอยากตีอยากอะไร เผื่ออาจจะแบบความรู้สึกเดียวกัน
จริงเพราะเราจะความรู้สึกเดียวกันทุกคน
ใช่
ค่ะ
ใช่
ก็สำหรับใครที่แบบอยากดูฟินๆแบบหลายรอบก็สามารถไปดูได้ทาง account ที่เราแบบขึ้นเครดิตไว้ให้นะคะก็หรือว่าอยากจะไปดูฟินๆพร้อมเรา
อยู่พร้อมเราได้นะคะที่ <laughs> ดูพร้อม react พร้อมกับพวกเราได้ที่หยิบยืมโปรดักชั่นทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ และใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะสวัสดีบ๊ายบาย
แอบหลงรักในซีรีส์นะคะ